เดินจากบ้านสู่เมืองฟ้า สู่เมืองเทวาเมืองบางกอก เดินทางเดียวได้จากบ้านนอก มาเล่ามาเรียนมาศึกษา เจอคนทั้งแบบนี้แบบนั้น เจอทั้งแมงวันทั้งจิ้งจอก เจอทั้งคนดีคนกลับกลอก คนหวังปอกลอกมีมากมาย ตั้งใจเริ่มเรียนทุกคำเช้า ถึงหนักถึงเบาไม่ร้องบอก อยู่ไปวันวันเหมือนมีปลอก ลากคอให้เดินตามทาง ชี้ให้ฉันเดินไปทางไหน จะเร่งรีบไปตามคนบอก หัวใจเฉยชาแต่ฉันชอบ แตกหักยับเยินปนเป ชี้ให้ฉันเขียนฉันรีบเขียน
คันนี้เป็น dmax สองพันยี่สิบสาม นะครับผม วันนี้ก็รัวๆกันเลยนะครับ หลายคันมาก คันนี้ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เหลือนะครับ ติดตั้ง อ่า เหลือนะครับ ประกอบเบาะนะครับ แล้วก็เช็คระบบ อันนี้เป็น สิบสอง นิ้ว exad นะครับ จะเป็น สิบสอง นิ้ว Limited Edition นะครับ เป็นตู้หลังเบาะนะครับ ตู้บางๆนะครับ ได้พลังเสียงที่หนักแน่นเลยนะครับ เบาะนั้นคงนั่งได้สบาย เบาะด้านหลังมีเอียงนั่งได้สบาย เบาะด้านล่างก็ล็อกได้ปกติเลยนะครับ เพราะว่าแอมวางใต้เบาะสองตัวซ้ายขวานะครับ เป็นของ exad ทั้งคู่เลย ปรีเป็น exad นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Red Limited Edition นะครับ รุ่นนี้มีเฉพาะ Ks sound เท่านั้นนะครับ แล้วก็ แปด นิ้วคู่หน้าเป็น exad นะครับ คู่หลัง หกจุดห้า นิ้ว exad เสียงแรมเป็น exad นะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ยังไงก็รีบๆกันนะครับ อย่าให้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้หลุดมือไปเด็ดขาดเลยนะครับ สนใจทักข้อความแชทนะครับ ไปทางแฟนเพจ Facebook เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี และเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks sound ได้เลยนะครับผม